สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้อง Diamond Family ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องพูดเบาๆนะครับผม เด็กน้อยหลับแล้วคุณตาก็กำลังจะกางมุ้งครับ นี่ครับ ที่นอนของแม่ขวัญครับ <laughs> ตอนนี้ต้องพูดเบาๆนะครับ หลับจริงหลับจังนะครับ หลับลิ้นห้อยเลยครับ นี่ก็เป็นเวลา ทำไมกดดูเวลาไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็สามทุ่มสิบสามครับแม่ๆครับ สามทุ่มสิบสามนะครับ ได้นอนนะครับน้องมานอน สบายคุณยายเลยนอนที่นุ่มนอนที่นอนนุ่มๆ คุณตาน่าจะนอนข้างหลังคุณยายครับยังเหลือพื้นที่ นอนกลนด้วยครับแม่ๆครับ เรียบร้อยครับผม เด็กน้อยหลับแล้ว ผม ไม่กล้าเข้าไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวได้กลิ่นผมเดี๋ยวจะตื่นนะครับ อยู่ข้างนอกดีกว่า ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่ขวัญนะครับสำหรับที่นอนนุ่มๆนะครับให้กับน้องม่อนนะครับ <laughs> ผ้าห่มคุณตาคุณยายนี่ครับมีแค่นี้ครับแล้วก็หมอน ยายก็นอนกอดหลาน อ้าวคุณตานอนไหน โอ้คุณตาเสียสละนอนข้างล่าง <laughs> คุณตาเสียสละนอนข้างล่างครับ อันนี้ผมต้องพูดเบาๆนะครับเดี๋ยวน้องตื่น โอเคคุณตานอนข้างล่าง อ้าว ปูเสื่อไว้ทำไมตรงนู้น แล้วขึ้นมานอนข้างบน อ๋อ กลัวกลิ้งตก น่าจะกลัวกลิ้งตก ปูเสื่อไว้รอ เรียบร้อยครับผม สามตายาย ตอนนี้ก็เป็นเวลา